สวัสดีค่ะ <coughs> ฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีผู้ทุกคน Today I am doing my grandma's bed for her.
ก็เปลี่ยนเลยค่ะ
Oh, alright.
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นวันหยุดโรงเรียนเขาหยุดนะคะ1สัปดาห์ เป็นโรงเรียนเบรกทุกๆ ที่ที่อังกฤษก็จะเบรก1สัปดาห์ในช่วงนี้นะคะเขาเรียก half term น้องเมลีไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยไม่ให้ไปฟาร์มกับพ่อในวันนี้ทรายก็เลยจะพาน้องหากิจกรรมทำว่างั้นเถอะปกติแล้วทรายก็ทำคนเดียวของทรายนั่นแหละถ้านางไปโรงเรียน แต่นี่ก็คือนางอยู่ก็เออเปลี่ยนซะหน่อย รีบเปลี่ยนเวลานางอยู่จะได้มีคนช่วยแล้วก็นางก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะ ว่าทำอะไร ของคุณย่านี่ก่อนที่จะถึงอย่างกับผ้าปูที่นอนเนี่ยต้องมีสองชั้นนะคะ ตามที่เห็นค่ะ ตามที่เห็น ที่นอนของคุณย่าจะต้องมีสองชั้น แล้วก็ตัวนี้นะชั้นนี่ทรายจะเอาไปซักแต่ไม่ได้บ่อยนะคะ ประมาณเดือนละครั้ง โดยประมาณหรือไม่ก็นานกว่านั้นนิดนึงเนาะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนอะไรทั่วไปนี้เราก็จะซักบ่อยหน่อยเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะจ๊ะอันนั้นเขาเรียกว่าที่รองกันเปื้อนนะนะพี่น้องจ๋าก่อนที่จะถึงผ้าปูที่นอน <laughs> น้องเมลีก็สไตล์นางแหละค่ะ ก็เล่นๆหัวหัวไปด้วยทำไปด้วยแกได้ใช้เวลากับแม่เนาะค่ะแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขมีคุณค่านะนะ พี่น้องทำไปเราจะเมลีก็จะได้เรียนรู้ไปด้วย มันก็จะไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็จะมีเล็กๆน้อยๆให้นางได้รู้ว่าปลอกหมอนทำยังไงนู่นนี่นั่นทำยังไง ตอนนี้นางก็ทำเป็นแล้วล่ะค่ะทำเป็นแล้ว แต่ว่าก็นางก็ไม่ได้เป็นหลัก เพราะว่ามันแบบว่าถ้าเขาทำคนเดียวมันค่อนข้างจะหนักอยู่ ถ้าเป็นเตียงของเตียงใหญ่แบบนี้นะจ๊ะปลอกหมอนก็จะต้องเป็นสองชั้นนะคะ ของบ้านเรา เพราะมันเหมือนกับกันเปื้อน แต่ว่าก็คือเอาออกไปซักทั้งสองเลยเนาะค่ะจะเป็นสองชั้นพี่น้องจ้านี่ก็คือภารกิจของทรายแต่ละสัปดาห์พี่น้องจ้าแทบทุกสัปดาห์เพราะว่าเปลี่ยนจากห้องนี้แล้วก็ไปห้องนั้น แล้วก็ไปห้องเมลีสามห้องเปลี่ยนวนกันอยู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อันยากที่สุดเลยก็คือปลอกผ้าห่มพี่น้องผ้าห่มหนาๆตอนนี้เป็นผ้าห่มฤดูหนาว เดี๋ยวสักหน่อยเดือนพฤษภาก็จะเปลี่ยนเป็นผ้าห่มฤดูร้อนก็จะบางขึ้นนะนะจ๊ะผ้าห่มนี่ละใส่ปลอก ตอนนี้กำลังใส่ปลอกผ้าห่ม เทคนิคของบ้านเราก็คือเอาข้างในออกข้างนอก แล้วก็จับมุมดึงจังสนะค่ะ ตามที่เหมือนที่ทรายเห็นนี่แหละโอ้เหมือนที่ทุกคนเห็นนี่แหละทรายเห็นแบบนี้จ้ะมันจะง่ายนะนะคะ มันก็จะเข้ามุมพี่น้อง โดยประมาณนะคะบ่ได้มีเทคนิคเอียงมากมายหรอกค่ะ เวลาเอาออกเราก็จะต้องติดไอ้กระดุมมันหมายถึงว่าติดนั่นเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเอาไปปั่นแล้วถ้าเราไม่ติดกระดุม พวกปลอกหมอนพวกอะไรชิ้นเล็กๆเข้าไปอยู่ข้างในหมดนะพี่น้องตามประสบการณ์นะก็สอนเมลีไปว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้พี่น้องจ๋า ความสะอาดนี่เป็นที่หนึ่งของคุณย่านี่จ้ะถ้าเป็นอยู่บ้านเพิ่นนี่อุ้ยเพิ่นยิ่งทำเพิ่นยิ่งปูดีหลายสั่นทำนั่นทำนี่พี่น้องจ๋าใครเคยได้ดูวิดีโอเก่านี่จะรู้เลยคุณย่าเพิ่นทำแต่ตอนนี้เนาะค่ะก็ทำเองไม่ได้แล้วก็จะเป็นทรายเป็นเมลีนี่แหละจ้ะดูแลให้เพิ่น เพิ่นชอบนะคะพี่น้องเพราะเหมือนเราเนี่ยแหละถ้าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ๆแล้วมันสดชื่นแล้วก็จะนอนหลับสบายอย่างสนะจ้ะเนาะนั่นละพี่น้องคะเสร็จแล้วเรียบร้อยทรายก็จะพาน้องเมลีไปอันนั้นไปยื่นใบสั่งยาให้คุณย่าซึ่งเป็นยาประจำที่คุณย่า เขาเรียกว่าอะไรทานหมายถึงว่ารับยาทุกเดือนเหมือนบ้านเราแต่เขาจะไม่ได้นัดตรวจนะคะเอาเฉพาะใบสั่งยาคือเอาเฉพาะยาที่เราขาดนะคะที่เป็นยาประจำ นั่นแหละพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วก็โดยประมาณเท่านี้ไม่มีอะไรมากขอให้สะอาด หายใจสดชื่นนะสนะจากพี่น้องนี่ละใบสั่งยาก็คือให้คุณย่ามีส่วนร่วมค่ะคือให้เพิ่นดูเองเพิ่นเพราะเพิ่นรู้นะคะว่ายาตัวไหนเพิ่นที่จะต้องสั่งเพิ่มตัวไหนที่ไม่เอามันเหลืออยู่อะไรอย่างนี้ให้มันครบ1 เดือนนะจ๊ะ ซึ่งการทำแบบนี้ที่อังกฤษตอนนี้คือทำออนไลน์ได้แต่คนสมัยโบราณจะชอบทำแบบนี้จ้ะเนาะเวลาไปรับยาเพิ่นก็จะติ๊กติ๊กแล้วก็จะเอายื่นกลับไว้เลยแต่นี่ของคุณย่ามัน complicate พี่น้อง complicate ก็คือหมายถึงว่าคือจะสับสนหน่อยนะคะเพราะว่าของคุณย่านี่ตรงที่ไปยื่นใบสั่งยาที่หมอให้หมอสั่งยาน่ะเป็นคนละที่ของที่รับยาเพราะว่าตรงที่หมอที่คุณย่าเคยอยู่สมัยก่อนเป็นบ้านเลขที่เก่านะ คือไม่สามารถรับยาที่นั่นได้นะคะคือไปหาหมอได้แต่ถ้าจะรับยาต้องไปรับในเขตของแถวแถวบ้านคุณจังสนะโดยประมาณพี่น้องจ๋า ซึ่งเขาทำออนไลน์ได้นั่นแหละจ้ะถ้าเป็นยื่นใบสั่งยาเขาเรียก prescription อันเก่านะแต่ว่าไมเคิลยังไม่ทำให้คือไมเคิลบอกว่า ให้เธอไปยื่นคือแบบนี้ละไซก็สะดวกทำแบบนี้ได้อยู่แล้วก็ไปรับยาให้เพิ่นเดือนละครั้ง เรื่องรับยาเหมือนกันถ้าเราแจ้งเนาะค่ะให้เขาว่าเราไม่สามารถไปรับได้ไม่มีคนไปรับให้นี่ให้เขาส่งทางบ้านได้เขาก็จะมีรถมาส่งพี่น้องแต่ทรายสะดวกทำแบบนี้คือมันจะแบบว่าไม่ต้องรอเขาหรืออะไรทั้งสิ้นนะเราไปรับเอาเลยเราก็รู้วันรู้วันรู้อะไรของเราตาม step นะคุณย่าเขาก็จะแบบว่า มียาอยู่ในมือตลอดนี่อุ่นใจนะพี่น้องคุณย่าเนี่ยคือบ่ขาดเลยนะเพิ่นมีวินัยในการกินยาของเพิ่นมากๆโรคประจำตัวของเพิ่นก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะมีโรคหอบหืดแล้วก็ที่เป็นเส้นเลือดอุดตันตั้งแต่นานแล้วนะคะพี่น้องคะก็กินยาละลายริ่มเลือดแล้วก็กินยาอะไรนะเขาเรียก เกี่ยวกับกระดูกมันพรุนนะแม่ตามผู้เฒ่านะนี่แหละไม่มีอะไรมากของคุณย่านะคะทุกคนคะ ทรายก็เลยถ่ายเส้นทางของอังกฤษมาฝากแถวหมู่บ้าน แถวในเมืองอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวคนที่อยู่ที่ไทยคิดถึงอังกฤษนะนะหลายๆ คนที่ไปอยู่ที่ไทยก็ไม่ค่อยได้กลับมาอังกฤษก็ถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ดูหน่อยค่ะทรายนอกจากนั้นละทรายก็ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายให้ดู นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าหมอประจำบ้านพี่น้องเขาเรียก surgery เหมือนอนามัยขนาดใหญ่ทรายให้เมลีลงไปยื่น เพราะว่ามันไม่มีที่จอดค่ะ เต็มเลย ดีที่เมลีมาแบบนี้มันจะง่ายนะคะ หาที่จอดยากถ้ามาคนเดียวก็จะเดินหาที่จอดนะคะ แต่นี่คือไม่ต้องหาที่จอดก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาเมลีก็กลับมาแล้วนะนะพี่น้องนั่นแหละผู้ช่วยวันนี้เก่งมากๆเลยนะคะ <laughs> ดีอยู่ ถ้ามีผู้ช่วยแบบนี้ แต่เขาก็หยุดแค่1อาทิตย์หมายถึงเบรกเบรกโรงเรียนเบรกเดี๋ยวก็กลับไปโรงเรียนแล้วค่ะ ถ้าวันทั่ว ๆ ไปนางดีขึ้นนางก็ไปฟาร์มกับพ่อไปทำงานช่วยพ่อจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือพากันยิ้มนี่คืออย่างค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนน้องเมลีบอกว่าอ๋อเมลีใช่เพื่อนเธอไหมนั่นกำลังเลี้ยวรถเข้ามาไอ้ตรงร้านหมอนะนะหมายถึงไอ้อนามัยขนาดใหญ่ไม่ได้ใช่เหรอทีนี้เพิ่นหันกลับไปโอ้ยใช่จริงๆอะนะแต่เราไม่ได้จอดคุยกันนะคะ เพราะว่ารถมันติดรถมันเยอะนะนะคะแล้วเวลาเขานัดหมอนี่มันเป็นเวลาเขาจะต้องไปให้ทันอย่างนี้เนาะไม่ได้ไปจอดคุยพี่น้องนี่แหละบรรยากาศช่วงนี้ที่อังกฤษก็ฝนตกบ่อย ส่วนใหญ่ก็ตกมาเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็ถือว่าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้นะนะจ๊ะถ้าเขาเห็นแดดเหมือนทรายเล่าสู่ฟังแล้ว ก็ถือว่าอุ้ยดีวันนั้นน่ะดีเนาะอากาศดี เพื่อนจะชอบคุยกันในเรื่องของอากาศนะคุณยาพี่น้องเพราะว่าเขาสะออนถ้ามีแดด เพราะว่าหลายๆวันส่วนใหญ่เลยล่ะ เปอร์เซ็นต์ที่อากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ อากาศจะเป็นขมุกขมัวฝนตกนี่นางมาถึงก็ใช้นางไปเอาถังขยะเข้าบ้านเพราะเป็นวันที่รัฐบาลมาเก็บขยะแล้วต้องเอาออกไปหน้าบ้าน นางบอกว่าเสร็จแล้วงานนี้คุณแม่ขาไปแล้วค่ะ bye bye ทุกคน